สวัสดีนะฮะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YuZa57 นะครับผมพอดีว่ามีน้องๆคนหนึ่งนะครับผมเขาได้สอบถามเข้ามานะทางคอมเมนต์ เขามีคำถามเกี่ยวกับตัวของ VMOS เนี่ยว่าทำไมเขาไม่แถม Google Play Store มาพร้อมกับตัวของไอ้นี่เลยนะครับผม ROM 7.1 GB นะฮะที่น้องเขาถามมาเขาถามว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไม VMOS Pro ตัว ROM Root ถึงไม่มี Google Play มาให้ ผู้พัฒนาทำแบบนั้นเพื่ออะไรทั้งๆที่รู้ว่า Google Play อ่ะถ้าไม่มีอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งผมอยากจะบอกก่อนนะ ว่าตัวของ ROM แต่ละ ROM อ่ะที่มันมีมา มันเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของทาง Google นะครับผมก็จะมาชี้แจงกันนะ อันนี้เป็นตัว ROM นะครับผม ตัว ROM ของ VMOS 7.1 ที่รูทมาให้ ลองเข้าไปดู ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนกับ OS มือถือของเราเลยนะครับผม อันนี้เป็นแฟ้มภายนอก System อีกนะ เมื่อเข้าไปใน System ก็จะมีเป็นพวกแอปอะไรแบบเนี้ย คือเรายัดพวกไฟล์ Google Play เข้าไปในนี้เลยไม่ได้หรอ คือมันก็ได้อยู่แหละ แต่พอดีว่า เดี๋ยวขอกลับมาหน้าแรกก่อนนะ ผมได้ไปโหลดตัวของ Google App เวอร์ชัน7.1 มานะครับผม ที่เอาไว้ลงผ่านตัวของ TWRP ผมแตกไฟล์มาด้านใน มันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นไฟล์แอปข้างในอ่ะ คือแบบมันเป็นไฟล์สำหรับติดตั้งผ่านตัวของ TWRP นะครับผม ซึ่งตัวของ Emulator ของ VMOS เนี่ย มันไม่มีตัวของ TWRP มันก็เลยลงไม่ได้นะ แล้วส่วนถ้าเราจะลงผ่าน APK ได้ไหม แบบ APK ดาวน์โหลดมาแล้วก็เป็นเหมือนเป็นตัวนำโหลดพวก Google Play อะไรมาแบบเนี้ย มันก็ได้นะครับผม แต่เมื่อลงไปแล้วอ่ะ ตัวแอปมันจะหยุดทำงานนะ ผมลองมาแล้ว นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าณตอนเนี้ย Google Play Store อ่ะไม่สามารถติดตั้งได้ในตัว ROM root ของ 7.1 GB นะครับผมใน VMOS จริงๆอ่ะปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวกับเป็นพวกลายเส้นความปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับผมของทาง Google เองที่ไม่อนุญาตให้เอามาลงนะครับผม ส่วนตัว ROM ปกติมีลงได้ไง เพราะว่าอันนั้นเขาไม่ได้ root นะครับผมเขาเลยลงได้ ก็เป็นคล้ายๆกับกรณีของหัวเว่ยที่ถูกแบน GMS ออกจากตัวของ EMUI ของทางหัวเว่ยนะครับผมก็เป็นกรณีคล้ายๆกันอยู่นะ แบบว่าถ้าเกิดมือถือไม่มีความปลอดภัยแล้วมาลง Google Play แบบนี้มันก็จะลงไม่ได้นะครับผม เหมือนกับว่าผมติดตั้งตัวของ ROM MIUI ของจีนนะผม ROM จีน MIUI แล้วไปติดตั้งตัวของ Google App มันก็จะบูตเครื่องไม่ติดนะ ผมลองมาแล้ว มันจะบูตเครื่องไม่ติด คือมันก็เป็นการแปลระดับภายในตัวมันนะครับผม แบบว่าถ้าเกิดมีแอป Google Play ติดตั้งอยู่ในเครื่องที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้มันก็จะเปิดไม่ติดหรือบูตไม่ได้นั่นเอง ส่วนที่ว่าเราเอามาลงเองอะไรแบบนี้มันก็ลงได้แต่มันจะใช้งานไม่ได้นะครับผม เป็นข้อสรุปแล้วนะ ผมลองมาให้แล้วนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมบอดแคสต์อันนี้มากนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บาย สวัสดีครับ